สวัสดีทุกคนในแก๊งปลาทูของผมด้วยนะครับ คือวันเนี้ยผมมีเรื่องใหญ่ที่ผมจะบอกทุกคนเว้ย คือหลายอาทิตย์มาเนี่ยดราม่าค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ แล้วก็มีผลกระทบต่อชีวิตผมเยอะมาก คนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องตลกเว้ย แต่สำหรับผมมันมันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับ คือมีคนว่าผมเป็นเกย์ ผมจะลงคลิปอะไรทุกคนก็คอมเมนต์ว่าผมเป็นเกย์เว้ย ทั้งในไลฟ์สดในคลิปล่าสุดไปเดินตลาด ผมไปเดินห้าง ก็มีแต่ เอฟ ซี ตะโกนว่าน๊อตตี้เป็นเกย์ ขนาดผมไปต่างจังหวัด ก็ยังมีคนตะโกนว่าน๊อตตี้เป็นเกย์เว้ย ซึ่งผมไม่สามารถลบคำสาปนี้ได้เลย แล้วนี่ก็เป็นเวลามันนานมากแล้วนะ ที่ทุกคนยังไม่เลิกล้อผมว่าเป็นเกย์อ่ะ ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะไปที่ที่ไม่มีใครรู้จักผมแม้แต่คนเดียว ผมก็เลยนั่งคิดว่าผมจะไปที่ไหนดีที่จะไม่มีใครรู้จักผมเลยเว้ย ผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปต่างประเทศเว้ย นี่คือใบพาสปอร์ตสำหรับเดินทางไปต่างประเทศ ส่วนนี้ก็คือเอกสารการบินของผมนะครับ คือผมไปจริง และผมไม่มีกำหนดกลับด้วย จนกว่าทุกคนจะลืมเรื่องผมว่าผมเป็นเกย์เว้ย จนกว่าเรื่องเนี้ยมันจะจบ ผมไม่อยากทิ้งทุกคนเลยเว้ย แต่ว่าถ้าเรื่องนี้มันยังเกิดขึ้นเว้ย คือผมก็อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้เลย ผม ผมไม่อยากเป็นเว้ย ผมอยากไปพักใจที่ไม่มีใครรู้จักผม ไม่มีใครล้อว่าผมเป็นเกย์แล้วอ่ะ ขนาดผมอยู่ในแก๊ง ทุกคนในแก๊งก็ว่าแต่ผมเป็นเกย์ ทักคำแรก อ้าวเกย์ไปไหน คือผมไม่อยากให้พูดแบบนี้เลยเว้ย คือมันมันเสียความรู้สึกเว้ย แล้วคนที่พยายามจะหล่ออะ แอคหล่อมาตั้งนาน แล้วอยู่ๆมาว่าผมเป็นเกย์อะ ผมออกตุ๊ดแต๋วอย่างเงี้ย เรื่องนี้แม่งผมว่ามันควรจบแล้วเว้ย มันควรจบที่รุ่นผมอะ อย่าไปล้อคนอื่นว่าเป็นเกย์เลย โนบิคิมเป็นเกย์ก็ไม่ใช่ ประธานเป็นเกย์ก็ไม่ใช่นะครับ ผมว่าอย่าล้อเลยครับ ผมว่าเราควรที่แบบเลิกบูลลี่เลิกอะไรกันได้แล้วนะครับ คือผมไม่ใช่เกย์ไง ไฟท์ผมจะบินตีสองเว้ย แล้วเย็นนี้ผมก็จะเริ่มเก็บกระเป๋าแล้ว ช่วงเย็นก็จะไปบอกลาก่อนที่จะไปสนามบิน ผมผมทำใจนานมากกว่าผมจะตัดสินใจนี้ได้ คือผมพยายามอยู่แล้วเว้ย คือมีเด็กน้อยมาตะโกนหน้าบ้านผมด้วยว่าผมเป็นเกย์อย่างเงี้ย ผมว่าผมจะไปที่ไม่มีใครรู้จักผม เรื่องราวทุกอย่างมันจะได้จบเว้ย ถ้าผมจะไปพักใจได้ก็คงต้องเป็นต่างประเทศนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวผมไปแพ็คกระเป๋ากันแล้วเดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปบอกลาพี่ชายแล้วก็ทุกคนในแก๊งนะครับ ผมไม่อยากไปเลยเว้ย แต่ผมยังไม่โดนเลิกล้ออะผมไม่ใช่เกย์มันยังเป็นอย่างนี้อยู่ผมก็ไม่อยู่แล้วประเทศไทยอ่ะ ผมจะไปอยู่ที่อื่น เดี๋ยวผมไปแพ็คของกันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปเก็บกระเป๋า นี่เลยกระเป๋าที่ผมจะเอาไปนะครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ ก็คือผมจะไปจริงนะทุกคน ส่วนนี้ใบพาสปอร์ตนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาขนเสื้อผ้ากันนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมจะกลับมาตอนไหนด้วยนะ คือผมไปแบบไม่มีกำหนดกลับด้วย ผมก็จะขนของที่ผมจะใช้ แล้วก็จะไปถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูที่นู่นด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็แพ็คของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เอาไปไม่เยอะครับ เสื้อผ้าประมาณสิบตัว แล้วก็ฝั่งนู้นไม่ได้เอาอะไรไปเลย คือผมกะจะไปซื้อใหม่ที่นู่นหมดเลยนะครับ ก็เลยเอาไปแค่นี้นะครับ เอาไปแค่แบบสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะครับ น่าจะไม่เอาอะไรไปอีกละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องไปบอกลาคนในแก๊งนะครับ เย็นนี้นะ โอ้โหโคตรหนักเลยอะ เกินยี่สิบโลไหมเนี่ย ออกเดินทางกัน เดี๋ยวเราไปบ้านเดอะแก๊งกันเย็นนี้ก่อนครับ ก่อนที่ผมจะไปในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกลาพี่ๆเขาก่อนนะครับ หลังจากนี้ ผมก็จะไม่ได้เจอพี่เขาแล้วนะครับ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดก่อน พี่เปิดก่อน
บ้านไปไป เลือกกับนอตตี้ไงนอตตี้คือเลือกเองนะไม่ไม่เกี่ยวกันนะคือตอนแรกก็บอกอยู่ว่าจะไม่ไปไม่ใช่เหรอแล้วไปทำไม
ผมไม่อยากอยู่ที่นี่หรอกพี่ ผมอยากไปที่ที่แบบไม่มีใครรู้จักผม
ไปเราก็ได้
คือผมโดนมาเยอะอะพี่ แล้วผมก็ไม่อยากโดน
โดนอะไรวะโดนอะไรวะ
เอฟ ซี ล้อว่าผมเป็นเกย์กับพวกพี่ไปปั่นกระแสจน
ก็เป็นจริงไม่ใช่เหรอนอตตี้ก็ยอมรับดีว่าเป็นเกย์อะเพราะว่าคนเป็นเกย์จะไม่มีแฟนไงถ้าเขามีแฟนกันทางแก๊งแล้วเห็นไหมมันมีคิมก็มีฟัวเซียนก็มี
พี่แมนก็ล้อว่าผมเป็นเกย์เหมือนกัน
ใช่ก็นอตตี้เป็น
ก็เราไม่มีแฟนไง
เออก็มีแฟนก็เป็นเกย์ไง
แล้วจะให้พี่ทำยังไงอ่ะ
ก็อย่างนี้ผมถึงไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วผมก็อยากไป
ไม่เป็นไรก็โชคดีจะปิดร้านที่ไหนเข้าบ้านพี่พี่เข้าบ้านเข้าบ้านดีกว่าไม่ต้อนรับนอตตี้หรอก
แต่พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะล้อนะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องจริงเราก็ต้องยอมรับดิ
เออก็เป็นเกย์เราก็เป็นเกย์ดิ
ก็นอตตี้เป็นเกย์อ่ะจะว่าพี่ล้อได้ไง
แต่ผมผมตัดสินใจแล้วพี่ผมผมจะไปจริงๆผมไม่อยู่แล้วผมไม่ได้เป็นแล้วถ้าเกิดพี่ล้อแบบเนี้ยเห็นไหม
ไม่ตอนก่อนเป็นเกย์ไหม
เอฟ ซี ก็ว่าผมเป็นเกย์ผมไปตลาด เอฟ ซี ยังว่าผมเป็นเกย์
เฮ้ยไม่ต้องร้องก็นอตตี้เป็นเกย์
เอางี้ดีกว่าพี่แมน ถ้าเปิดกระแสมาตัวเองเป็นเกย์ไงก็คือคน เอฟ ซี ก็เข้าใจผิดว่านอตตี้เป็น
พี่ไม่ได้ล้อนะพี่ก็ตามกระแสของนอตตี้
เออ ใช่จะว่ายังไงอ่ะทุกคนก็พูดเหมือนกันว่า เอฟ ซี เหมือนกันว่าบอก
ผมไม่ได้เป็นเกย์นะผมจะต้องไป
พี่ต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าพี่ล้อว่านอตตี้เป็นเกย์อ่ะก็นอตตี้เป็นเกย์จริงๆอ่ะ
เออถ้าเป็นเกย์ไม่ไม่เป็นเกย์ก็ต้องมีแฟนผู้หญิงไง
เราพูดเรื่องเกย์ได้แล้วพี่ผม ผมไม่อยากผมไม่อยากได้ยินแล้วใจไม่ได้
เป็นเกย์ใช่ไหม
พี่ต้องขอโทษด้วยนอตตี้เป็นเกย์
พี่ถ้าพี่ยังพูดแบบนี้ผมผมไปจริงนะแล้วผมก็จะไม่กลับมาอีกแล้วนะ
ไม่เป็นไรก็
หลังจากนี้เราไม่ต้องมาเจอกันเลยอ่ะพี่
ก็ก็ไม่เป็นไรก็พี่แมนใช่ไหมถ้า
ผมจะไปแล้วไม่กลับเลยอ่ะ
นอตตี้นอตตี้นอตตี้คิดว่าไปที่อื่นมันดีกว่าที่นี่ก็ไม่เป็นไรไม่ห้าม
ผมอยากไปที่ไม่มีใครรู้จักผมแค่นั้นแหละมันจะได้จบจบเรื่อง
มันมีที่หนึ่ง เกย์
เห็นไหมเขาเมื่อกี้เขาพูดว่าเป็นเกย์เป็นเกย์อ่ะ
เอฟ ซี ครับ
ผมไปที่ไหนผมก็ได้ยินแต่ว่าเป็นเกย์ไปวะ
พี่ไม่อยากให้นอตตี้ไปเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดนอตตี้จะไปจริงๆก็พี่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย
เป็นกำลังใจกับนอตตี้หน่อย
พี่ ผมจะไปแล้วนะพี่ โอ้กูจะไปแล้วนะเว้ยพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปอ๋อโชคโชคดีครับโชคดีครับ
อ่าของของฝากของฝากของฝากจากของฝากของฝาก
เดี๋ยวเราไปเก็บกระเป๋า
เอาเอาเผื่อเผื่อเผื่อเหงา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 เผื่อไปเล่น
ไปเกาหลีจริงๆก็ต้องใส่แบบ
เออมีครีมใช้ยัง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 ไม่เอาอีกกระป๋องก็ได้นะไม่
พวกไม่พอ
พี่ผมกลับแล้ว
พอ โอเคนอตตี้โชค
ผมขอบคุณมากของฝากกลับแล้วพี่
โชคดีโชคดีนอตตี้โชคดี
ไปไกลขนาดนั้นก็ต้องเอาตัวนี้ไปด้วยกันยุง
เอาทูไปแจกเอฟ
เราจะผ่านอะไร
ซีด้วยนะ
พี่มันจะตกแล้ว
เอาเสื้อเสื้อมาทูเสื้อมาทูไปแจก เอฟ ซี ด้วยนะ
โอเคพี่เจอกันนะ
มีอะไรกินข้าวหรือเปล่ามีอะไรกินข้าวหรือเปล่า
พอแล้วพี่
ก็เข้าไปด้วย
เอาเอาเอาบอกไปด้วยนะอ่ากระเป๋าไป
พี่พอแล้ว
น่ะมีแล้วคนกวนตายเลย
ด้วยเผื่อเผื่อเหงาเผื่อเหงาเออมีอะไรจะฝากถึง เอฟ ซี ไหมนอตตี้เอานี่เอาถือถือไว้ถือไว้ถือไว้เอาพัดลมก็มีนะนอตตี้พัดลมพัดลมมีไหม
เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ ถึงสนามบินดอนเมืองนะครับผมมาขึ้นเครื่องบินที่สนามบินดอนเมืองนะแล้วรอบที่ผมไปก็คือตอนตีสองใช่แล้วตอนนี้นะครับเพิ่งหนึ่งทุ่มเองนะครับแปลว่าผมจะอยู่ที่สนามบินเนี่ยประมาณห้าชั่วโมงเว้ย แล้ว แล้วทางเข้ามันอยู่ไหนวะ ผมน่าจะต้องแลกเงินก่อนนะครับ ผมน่าจะต้องแลกเงินไป ไปสักหมื่นหนึ่งนะถ้าไม่มีเงินอาจจะเข้าประเทศไม่ได้เดี๋ยวผมขอไปแลก เงินก่อนละกันโอเคครับตอนนี้แลกเงินเสร็จแล้วนะครับก็แลกมาทั้งหมด หนึ่งล้านวอน รวยเกิน ผมต้องไปชั้นสามนะครับชั้นสามนี่มันเป็นครั้งแรกของผมเลยที่ผมมาโดดเดี่ยวเดียวดายแบบเนี้ย แต่ไม่เป็นไรครับยูทูบเบอร์ระดับหนึ่งล้าน sub เราต้องทำได้ทุกอย่างนะครับอยาก vlog ให้ เอฟ ซี ได้ดูเราก็ต้องทำได้นะครับ นี่ผมถึงละ เดี๋ยวเราซื้อตั๋วรอนะครับแล้วก็นั่งหลอนๆอยู่แถวนี้แหละนู่น แอร์เอเชีย แอร์เอเชีย โอเคครับตอนนี้ผมก็เข้า gate มาแล้วนะครับนี่ ได้ตั๋วมาละคือตอนแรกโนบิคิมจะมาส่งผมนะครับแต่ว่าผมเข้า gate มาแล้วก็คือตามมาไม่ได้นะก็ถือว่าเดี๋ยวให้น้องชายส่งออนไลน์ไปแล้วกัน ผมก็ชิลอยู่ละนี่นี่ผมอยู่นี่นะครับ พอผมจะไปจริงๆนะครับผมก็ แอบเศร้าอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันก็ เป็นการตัดสินใจของผมนะ แต่บางครั้งก็แอบคิดถึงพี่ชายนะครับถึงเขาจะล้อเราเยอะแกล้งเราเยอะ แต่เขาก็คือพี่ชายของเรานะ คลิปนี้ก็ฝากบอกบ่าวอาร์มและเดอะแก๊งนะครับว่าผมรักทุกคนนะครับ อืม ตอนนี้นะครับจะห้าทุ่มแล้วทุกคน คนเดียวเฟียวๆนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมเข้ามาที่ประเทศเกาเหลาได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมหากระเป๋าก่อนนะ น่าจะเจอกระเป๋าแล้วทุกคนนี่ บอกเลย เกาหลีแค่ปากซอยอ่ะการเข้าออกมันไม่ได้ยากครับ ฮัลโหลเกาหลี ผมเข้ามาในประเทศนี้ได้ไงครับประเทศนี้เขาบอกเข้ายากนะครับเฮ้ย โอเคตอนนี้ผมได้กระเป๋ามาแล้วเดี๋ยวเรา ออกไปหารถทัวร์นะครับเพื่อกลับที่พักของเรานั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปสรุปเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับว่าทำไมผมถึงมาที่นี่นะซึ่งบอกเลยว่ามันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับ เอฟ ซี ทุกคน แต่ผมก็ตัดสินใจแล้วนะครับที่โอ้โหเย็นเจี๊ยบเลยวะ โอ้ โคตรเย็น โคตรหนาวโอ้ my god คือ ผมมาได้แล้วโอเคครับทุกคนเราต้องมาซื้อตั๋วก่อนนะครับก่อนที่เราจะไป ซึ่งถามว่าผมทำเป็นไหม ไม่ครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับตอนนี้ผมก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ บอกเลยว่าวันนี้โคตรเหนื่อยเลยแล้วผมก็ยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะครับบนเครื่องบินก็นอนไม่หลับนะแต่ในที่สุดผมก็มาถึงเกาหลีได้สำเร็จแล้วนะเฮ้ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ลุ้นมากว่าจะเข้าประเทศได้ไหมสุดท้ายผมก็เข้ามาได้นะครับ แล้วผมก็จะมาพูดนะครับว่าทำไมผมถึงย้ายมาอยู่เกาหลีนะครับจริงๆผมแค่มาเที่ยวนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนถึงสองเดือนนะครับพอจบ หน้าหนาวนี้ไปผมก็จะกลับประเทศไทยนะครับไปหาเดอะแก๊งนะครับก็เรียกง่ายๆว่าผมอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศนะครับฉลองหนึ่งล้านซับในช่องเราด้วยนะครับก็เลยจะมาทำคอนเทนต์ที่ต่างประเทศบ้างนะครับนี่ก็คือความใฝ่ฝันของผมด้วยนะที่ผมจะได้มาทำคอนเทนต์ที่ Korea ให้ทุกคนได้ดูเว้ยแต่ผมก็ยังคิดอยู่ว่าผมจะทำคอนเทนต์แนวไหนดีเว้ย ไม่รู้ว่าแนว vlog หรือแนวประจนภัยดีวะทุกคนช่วยกันโหวตหน่อยนะว่าอยากให้ทำแนว vlog หรือแนวประจนภัยหรือแนวไหนนะช่วยกันคอมเมนต์หน่อยผมก็คิดไม่ออกเลยแต่ว่าก็ขอบคุณที่ดูยันจบนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับบอกเลยว่ามีอะไรหนุกๆแน่นอนนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้นอตตี้ด้วยนะครับนอตตี้ขอไปนอนดีกว่า ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว